เรามาทำอะไรกันที่นี่
ครับพี่
เรามาทำอะไรกันที่นี่
ถ่ายปุ๋ยครับพี่
ถ่ายโฆษณา อ๋อ อ่ะก็วันนี้เรามาถ่ายทำ อะไรกันนะ
ถ่ายหนูไว้นะคะ
อ๋อเหรอเพราะหนูไม่มาแล้ว <laughs> โดนหลอกมาไล่มันนะครับโอ้โหผู้จัดการกอง วันนี้มี ทีมงานมาเยอะแยะรายงานตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับน้องท็อปครับผมยิ้มงานทยาสายดีครับ
โอ้ยรับบทอะไรครับ
เป็นลูกน้องครับน้องหมอผี
ลูกน้องหมอผี
ใช่ครับมีอะไรบ้าง
โอ้ ดุมากเลยนะ นี่
ครับผม
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อเช้านี้ได้ยินเสียงไม่ใช่สำเนียงนี้
เอ้ย
เป็นคนที่ไหนสรุปเป็นคนที่ไหนครับ
อ๋อผมเป็นคนต่างประเทศอิตาเลียนโบราณ
อิตาเลียนโบราณ
มันจะใช้อะไรซะส่วนใหญ่ครับแมนครับผม อย่าบอกดังก็ชูคนอีสาน
อยู่อิตาเลียนนี่อำเภออะไรครับ
อำเภอเหลวลมครับ
เลยดู
แมว
โอ้
ไม่ต้องพูด
นี่หมอผีเรามาแล้วสวัสดีหมอผีนะครับ
โอ้เป่าเพียงรวยรวยรวย
เดี๋ยวไหนขอหม้ออยู่ในหม้อ
หม้อ
เอ้าอาจารย์หน้าหม้อไม่ใช่อาจารย์ลืมหม้อ
แหมเรื่องหม้อเลยยกให้ผมเชียร์
เหรอ
แหม
เลย
อาจารย์เลียหม้อ
อาจารย์หน้าหม้อ
ไม่ได้
โอ้เหรอ
ไม่ได้ครับเสียงเล็กเนอร์ครับ
จับหุงข้าวอยู่เรื่อย สายภาชนะหุงต้ม
นั่น แล้วก็เดี๋ยว วันนี้เรามีนักร้องมาด้วยมีดารานักร้องสวัสดีน้องเนทกาแฟด้วยนะครับ
อะไรอีกครับ
สวัสดีน้องเนทกาแฟด้วยนะครับผม
เนทกาแฟก็มา
อ๋อเหรอเนทกาแฟก็มาสวัสดีพี่ต้นด้วยนะครับผมฝากงานวันนี้มาทำอะไรกัน
ครับ
วันนี้มาทำอะไรกัน
กำกับเองครับควบคุมการผลิตครับ
ควบคุมการผลิต
ขุดมันครับ
ขุดมัน
พี่แมน ถามพี่แมนว่าพี่แมนมีทีมงานไหมพี่แมนบอกว่ามี
นี่
ไม่ต้องเดี๋ยวมาเดินเหยียบขากันเล่นเปล่าๆไม่ต้องมาหรอกต้นทำคนเดียวก็พอสุดแล้วพี่แมนพูดจริง
ปกติกองหนังอ่ะ20 กว่าคน
พี่แมนพูดจริงกู
มาถ่ายโฆษณาอย่ามาเยอะมันเกะกะ
ทำทุกอย่างเลยครับ
นี่ต้องขอบคุณ ในทุนใหญ่แล้วด้วยนะครับผมพี่อะไรครับผม พี่กิติอุ้ยหล่อมากครับหล่อมาก
พี่ฝากปุ๋ยได้นะครับ
พี่กิติฝากปุ๋ยได้ครับปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยตราชาวา
ปุ๋ยตาชาวานี่ไม่ธรรมดาครับปุ๋ยนี้รับรองใช้แล้วจะเป็นอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมผลผลิตเดี๋ยวอีกคนนึงครับ ไม่กล้า โอ้ไม่กล้าพูด ทีมงานเราพักกองกันอยู่ตรงนู้นนะครับผม ก็เบื้องหลังสนุกสนุกครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับกับการถ่ายทำโฆษณาปุ๋ยตาชาวานะครับผม
จริงเหรอ
เดี๋ยวดูเขา
จริงสิ
เขาบ่นอะไรกัน
อันแน่หรือ
5 เที่ยว 2ไปแล้วฟื้มมอง
เอาแค่สวัสดเอาเห็นแบบตอนสวัสดหน้าเริ่มเลยไหม
คือแบบไปแล้วอ่ะ5 เที่ยว 2ไปแล้วอ่ะนี่เลยอ่ะ
หนึ่งฮะ
5 เที่ยวแบบมุมนี้เลย
1 2 3ปุ๊บ
นี่มองนี่มุมนี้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 
อันนี้
เห็นเข้าไปแล้ว
มองปุ๊บจริงรัก จริงสิ ไอ้ไม่ดู
เขาจริงสิป่ะ เขาจริงสิเราแน่หรือเปล่า
น่าจะนานครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันครับ ร้อนบรรลัยเลยครับผม วันนี้เรามา ถ่ายโฆษณากันนะครับ location ที่2นะครับ ตอนนี้ก็ ทุกอย่างพร้อม พร้อมลุยครับผม ทีแรกเป็น location ที่แห้งแล้งนะครับ แต่พอจะถ่ายทำ
แสงโดดไหม
กลายเป็น ดินเปียก
แสงโดดไหม
<laughs> ได้ครับไม่เป็นไร มาเลยเตรียมตัวเลย รู้สึกว่าตอนที่เรามาดูมันจะสวยมากเลยนะ
ฝนตกเมื่อคืนครับ
<laughs> ฝนตกปุ๊บกลายจากแห้งแล้งกลายเป็น
ดินเปียกไปเลย
ดินเปียก
พี่ออย ใส่หมวก
เรียบร้อยเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่
คุณออยครับ รู้สึกว่าถ้ามีน้ำเย็นโอ้โหจะสวยมากเลย
คุณออยมีบ่นด้วยนะครับ คุณออยมีบ่นด้วย
ลองเหยียบลื่น
ถ้ามีน้ำเย็นโอ้ยดีมากเลย
ไม่ลื่นนะอย่าลื่น
เดี๋ยว
พี่ออยใส่หมวก
ไม่กลัวจะไม่ดำ
ไม่ดำครั้งนี้จะดำครั้งไหน วันนี้เจอนางเอกเราครับ
ดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้
อ๋อ วันนี้รับบทเป็นมันโล
<laughs> โอ้โห สาวสวยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
น้องแนน ตอนนี้เล่นละครเล่นหนังอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้ามีงานติดต่อที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ ไม่ว่า Facebook IG LINE ก็ได้ค่ะ
อ๋อ นี่กับน้องแนนนะครับ ใครเฟซบุ๊กชื่อ
พรณชชาค่ะ
พรณชาแล้วก็ไลน์
ก็อันเดียวกันหมดเลย
อันเดียวกันหมดเลยโอเค
พรณชชา PRONUUTCHA
PRONUU
ค่ะ
โอเค ก็มีงานก็ติดต่อน้องได้นะครับ อันนี้เป็นนางเอกนะครับ วันนี้
เออสวัสดี
แล้วก็ ไอ้หลอกนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ลวงเดินไปไหนไม่รู้ <laughs> วันนี้เมื่อกี้เราถ่ายไปได้หน่อยนึงก็ประสบปัญหาครับผม
ดีค่ะ ใช่
แดดลงครับ เราก็ต้องเบรกก่อนแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้กำลังเคลียร์
แดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยง
location อยู่ น่าจะไม่เกิน3 ชั่วโมงก็น่าจะแดดลงแล้วนะฮะ
<laughs>
<laughs> ดูสภาพ เมื่อเช้าตอนสวยเราไม่ได้ถ่ายน้อง
สภาพได้ใช่ สวยๆไม่มาถ่าย มาถ่ายตอนแบบว่าสภาพหัวอย่างเงี้ย
เออ
คนเดินมาจะกลัวไหมเนี่ย
<laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูงานกันต่อ แล้วก็ช่วงนี้ อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าแดดมันแรงครับ เราไม่มีร่ม ไม่ใช่ไม่มีร่มครับ ภาพมันไม่ continue นะครับ ก็เลยต้องเบรกกองแป๊บหนึ่ง ไปสวัสดีเทวดากันหน่อยครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นเทวดาเดี๋ยวเราไปดูกันเทวดาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
แล้วตาเป็นไง
เทวดา
ร้อนมากเลยครับตอนนี้
<laughs> ร้อนมาก โอ้โห วันนี้รับบทหนักหน่อย
หนักมากเลยครับ
เพราะแบกถุงปุ๋ยตั้ง4 ใบ <laughs> ก็ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ชื่อนันครับผม
นี่ โอ้โห รับบทโหด
รับบทโหดมากเป็นเทวดาให้หวยที่แม่นตลอดเลย
นี่
ถูกตลอดครับผม
ถูก
ถูกกินครับผม
นั่น <laughs> งวดนี้จะโดนอีกไหมเนี่ย
โอ้ยของเก่ายังใช้ไม่หมดเลย
<laughs> ว่าแล้วไง เจอตัวแล้วครับ ใครที่จะตามตัวตามไปที่ไหนครับ
โอ้ยอย่านะ ไม่มีไอจีไม่มี
อ๋อ
Facebook
อ๋อ
เออ
อ๋อไม่กล้าให้
ไม่กล้าให้
<laughs> กลัวโดน
เดี๋ยวบ้านไหม้
โอ้ ก็ฝากติดตามผลงานพี่เขาด้วยนะครับ ชื่อพี่อะไรนะ
ครับผม พี่นันครับผม
พี่นันครับมี Facebook ไหม
ครับ มี Facebook ครับผม
Facebook อะไรครับ
ชื่อสุนันท์สุทธิโปครับผม
นี่ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
เป็น นักแสดงวันนี้รับบทเป็นเทวดา
เทวดาครับผม
ที่อิ่มหมีพีมันมากเลยครับ
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูท่านต่อไปครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มาเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เขาไปหลบร่มกันอยู่ตรงไหน หายไปไหนกันหมดไม่รู้ <laughs> นั่งแอบตามร่มไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผีนะฮะ เดี๋ยวมีผีปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ยหลอกนะครับ มาดูปุ๋ยหลอก สวัสดีปุ๋ยหลอกด้วยครับ ปุ๋ยหลอก
ครับ
ปุ๋ยหลอกอยู่ตรงไหนเนี่ย ปุ๋ยหลอก
อ๋อ
<laughs> มานั่งทำอะไรตรงนี้ปุ๋ยหลอก
นั่งหลบแดด
เขาหลบแดด ให้เป็นผียังต้องกลัวร้อนอีกเหรอ โอ้
กลางคืนไงครับ
ผีกัน <laughs> โอ้โห น่าสงสาร อันนี้ยังไม่ผ่านนะครับ เราจะให้ลงไปเกือกกลัวกับดินอีกหน่อยนึงจะได้เหมาะนะฮะ มันจะได้เข้าพอดีเลย
สไลด์บอลแหน
<laughs> สไลด์บอล <laughs> ชื่ออะไรครับ
ต้อม
ต้อมนะฮะ ฝากติดตามน้องต้อมด้วย Facebook มีอะไรไหม
ไม่มีเลย
อ๋อไม่เล่น Facebook นะครับ เล่นแต่บลูทูธ <laughs>
สวัสดีครับ
ไอหลอกไอครับไอหลอกนะฮะ ไอหลอก
ไอ้หลอกครับ ไอ้หลอก
มีไอหลอกไอลวง อันนี้
วันนี้ก็สนุกมากเลยครับ
สนุกมาก อาจารย์เราไปแอบงีบอยู่ตรงไหนไม่รู้ มีแดดนะฮะ แดดแรงมาก
อาจารย์พลังเยอะมากครับวันนี้
พลังเยอะมาก โอ้โห แล้วชาวสวนเราก็ นนท์ครับ เอาชาวสวนมาเร็วเร็วเร็วออกมาจากป่าเลยนะครับ ชาวสวนมาจากป่าเลย โอ้โห นี่ถ้าไม่มีฝ่ายเสบียงเราแย่เลยนะครับ ขอบคุณเจ๊เราด้วยนะครับ วันนี้ เจ๊อะไรครับ เจ๊อะไรครับ
พี่ออย
พี่อ้อยนะครับ พี่อ้อย โอ้โหพี่ออยนะครับ
ออยออยออย
พี่ออย ถ้างานหน้าพี่ออยไม่มา พวกเราจะกินน้ำที่ไหนครับเนี่ย <laughs> ใครจะมากางร่มให้พวกเรานะฮะ ก็ขอบคุณพี่ออยด้วย นี่รับบทเป็นตัวเอกของเรื่องครับ เป็นชาวไร่นะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแทมครับ
แทม เป็นยังไงบ้างเอ่ย วันนี้รับบทหนักไหม
ก็นิดหน่อยครับ
โอ้หนักมาก
ก็หนักอยู่
ถึง มากเป็น บางส่วน
ครับ
แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างประมาณ60เทคตอนเช้า
ก็เหนื่อยหน่อย
<laughs> แค่ฉากนั่งหยิบก้อนดินใช่ไหม
ก็โอ้ย60 ใช่ มันรู้หมดแหละแต่ว่าจังหวะอะไร
จังหวะไม่ได้พลาด
ใช่
ทั้งกล้องทั้งเสียงรถทั้งแสงทั้งโอ้โหทุกอย่าง
ใช่
เป็นอะไรที่ถ่ายยากมากครับสำหรับโฆษณาชิ้นนี้
ใช่ครับ
ก็ฝากติดตามเลยนะ โฆษณาอะไรครับ
ครับ โฆษณาปุ๋ยชีวาครับ
ปุ๋ยชาวา <laughs> มุกหรือเปล่าเนี่ยชีวาเนี่ย <laughs> อ๋อ
อ้าวปุ๋ยชาวาครับ จำชื่อไม่ได้อะไรวาวานี่แหละ
ปุ๋ยชาวาโอเค
ปุ๋ยชาวา
พระเอกชื่ออะไรนะ
พระเอกผมเหรอแทมครับ
เออ น้องแทมนะครับ มี Facebook ติดตามไหม
มีครับสุตรีชนะชัย
นี่ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผม
ครับ
ฝากผลงานน้องด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ขอบคุณน้องเนทกาแฟนะครับ มาดูแลหลังกองให้เรา
ที่ไม่ให้น้องทำให้ เพราะว่าน้องยังไม่ได้ล้างมือ
ขอบคุณน้องเนทกาแฟด้วยนะฮะ ที่อุตส่าห์ทิ้งงานคอนเสิร์ตมาจัด
ค่ะ
<laughs> อ่ะถอดแว่นหน่อยถอดแว่นหน่อย
ไม่เอา
ไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะถอดแว่นนิดนึง
หน้ายมมากไม่ได้ค่ะ
อ่ะถอดในกล้องสวยในกล้องสวย
เดี๋ยวแฟนคลับรู้ค่ะ
เออ <laughs> เดี๋ยวแฟนคลับรู้
เดี๋ยวแฟนคลับรู้ใช่ค่ะ แฟนคลับเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อคืนนี้ไปคอนเสิร์ตที่ไหนครับ
อย่าลืมติดตามใน TikTok นะคะ
อ๋อชื่ออะไรครับ
ค่ะจำไม่ได้
เอ้าจำ TikTok ตัวเองก็ไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้ค่ะ
เอาเข้าไป เอออ่ะอันนี้รับบทอะไรครับวันนี้
มาดูเฉย
อ๋อ <laughs> มาดูเฉยๆเป็นทีมงานนะครับ เป็นทีมงาน วันนี้มาช่วยกันขนอาจารย์ ยัง
โอ้ปะตุกตุกตุ๋ยปะตุกตุ๋ยตะดุยตุกตุกปะตุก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 ปะตุกตุกตุกตุ๋ย
ยัง <laughs> ยัง ยังยัง
อาจารย์ครับวันนี้ไปเป็นหมอผีนะครับ
อ๋อ
เมื่อวานปุ๋ยทิพย์วิเศษปรากฏว่าตู้ปุ๋ยชาวาเข้าไม่ได้เลยนะครับ
โอ้
ปุ๋ยชาวาได้เป็นปุ๋ยพิเศษ
โอ
ผลิต้จากกรรมวิธีทางด้านมาตรฐาน
อือหือ
GMP ทีเดียว
GMP โอ้โห
มีได้รับมาตรฐานทางด้านเกษตรอุตสาหกรรม
เออ
แล้วก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรเป็นอย่างดี
โอ้โห ชาวกระสอบตะเกียน
ครับผมเกษตรกรครับผมเกษตรกรนิยมใช้มากปุ๋ยชาวาปุ๋ยดีในราคาที่ทุกคนจับต้องได้
<laughs> อ๋อ อืม โอ้โห นี่ตอนนี้เราก็จะให้อาจารย์เอาไปลองดู
ใช่ครับ
เผื่อมันจะขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้แห้งแล้งเหลือเกิน <laughs> อ๋อเหรอ
ครับผมเอาไปทาหัวมาแล้วจะบ้าแล้วคุณ เขาใช้กับพืชไม่ได้ใช้กับผม
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ รู้สึกว่าตอนนี้แห้งแล้งมาก
แห้งแล้งให้ครับผม
ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันจะไหลจากทางด้านหน้าไปข้างหลังแล้วนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าน้ำท่วม
ก็ตอนนี้น้ำชะครับนอกจากนั้นมันซัดพวกเศษกิ่งไม้อะไรไปด้วยจะบ้าแล้วคุณผมไม่ลานน้ำตกซะหน่อยจะบ้าแล้วคุณเอ้ย
อ๋อ โอ้ อ่ะ
ครับครับ
ครับขอบคุณรายงานตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชาลีนักแสดงร้อยหน้าครับอาจจะติด่ตามกันที่
นี
Facebook ชาลีนักแสดงร้อยหน้าชาลีอิ่มมากชาลีร้อยหน้า
นี่ครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยทีเดียวนะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ คุณตาครับผมเมื่อ
ไม่มีใครไม่รู้จักเขา
ไม่มีใครถ้าใครไม่รู้จักก็สามารถไปเจอผมได้ตามถังขยะเปียกทั่วไป
โอ้ ยไม่ใช่ ตอนนี้ที่บ้านนี้แทบไม่ว่างเลยวันวันหนึ่งโอ้โห
ไม่ว่างครับไล่หนูเต็มไปหมดเลยจะบ้า
เออ <laughs> ไม่ใช่
พอแล้วเฮ้ย
หัวบันไดบ้านก็ไม่แห้งครับตอนนี้เต็มเลยเจ้าหนี้มารอด้วย
ไม่แห้งครับผม ครับผมคนผ่านไปผ่านมาขากถุยขากถุยก็ได้เปียกไปหมดแล้วครับผม
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยตกรูตกรู อ่ะก็โอเคครับผม ก็ฝาก ติดตามโฆษณาชิ้นนี้ด้วยนะครับผมพวกเราตั้งใจทำกันมาก แล้วก็ เป็นโฆษณาปุ๋ยนะครับ วันนี้เรามาถ่ายอะไรกันเนี่ยคุณแม่ถ่ายอะไรกัน
<laughs> มาถ่ายโฆษณาค่ะ
<laughs> วันนี้ลุยแม้กระทั่งฝนตกเรายังเพิ่งจะได้หยุดครับวันนี้กับกองถ่ายที่ ถ่ายทำ โฆษณา นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอย่าอู้ข้างหลังอ่ะยก เขากำลังถ่ายอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นางเอกกันนะครับผม ก็ อันนี้เป็นนางฟ้าวันนี้น้องพีม
สวัสดีค่ะ
รับบทเป็นนางฟ้าเหนื่อยไหมลูกแต่งตัวตั้งแต่บ่าย 3
รู้สึกเมื่อยแขนไหมลูก
ปกติต้องไปถ่ายข้างนอกใช่ไหมแต่ว่าเราต้องมาถ่ายในบ้านเพราะว่าอะไร
ใช่ค่ะ
ฝนตก
เพราะว่า
<laughs> ฝนตกนะครับผมแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะลูก
วันนี้ก็รู้สึกว่า มันก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าเหนื่อยน้อยกว่าตอนเราไปถ่ายที่อื่นใช่
โอ้ <laughs> เหรอเหนื่อยน้อยกว่า แต่งตัวตั้งแต่บ่าย 3นั่งรอดูทีวีแล้วก็ดูทีวีอีก
คือนั่งรอตอนบ่าย 3แล้วก็ได้ถ่ายตอน 3 ทุ่ม
อ๋อ <laughs> อันนี้ด่าใครด่าคนข้างหลังเนาะ <coughs> อันนี้ไม่ได้ว่าอาจารย์ใช่ไหม <laughs> โอ้วันนี้ดาราเยอะมากครับก็ ร่วมสนุกกันถ่ายทำกันตั้งแต่ <coughs> 7 โมงเช้า มาเสร็จอีกทีตอนนี้ก็ 3 ทุ่มเข้าไปแล้วครับ วันนี้ก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับอุตส่าห์นั่งอดตาขับหลับตานอนหนีฝนกันมา แล้วก็วันนี้น้องพีมฝากผลงานหน่อยเร็ววันอาทิตย์นี้เราจะไปถ่าย MV กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพลงอะไรเอ่ย
เพลงมีชื่อว่าไม่ทันบอกลานะคะ
นี่ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องพีม
ใช่ค่ะ
นะเพลงนี้รับรองว่าจะเข้าไปอยู่ในใจของ ผู้ฟังทุกๆท่านเลยใครที่มีแฟนมีคนรักที่ ยังไม่ทันบอกลาอยู่ๆเขาก็จากไปหรือว่า มีอุบัติเหตุทางการรักความรักนะฮะที่ต้องห่างกันแบบเฉียบพลันก็ฝากติดตามด้วยเพลงนี้รับรองว่าโดนใจใครหลายๆคนแน่นอนใช่ไหมน้องพีม
ใช่แล้วค่ะ
นี่น้องพีมฝากผลงานหน่อยแล้ว
ผลงานนะคะก็จะมี มิวสิกนะคะเพลงรักไม่ต้องการเวลาแล้วก็ไม่บอกเธอนะคะที่ปล่อยไปแล้วค่ะ
เป็นผลงาน cover ปล่อยไปแล้ว2เพลง
ใช่ค่ะ
โอ้ยตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วยอดตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วลูก
ถ้า
ถึง20หรือยัง <laughs> เท่าไหร่แล้ว
รักไม่ต้องการเวลารู้สึกจะประมาณ3,000
โอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วอีกเพลงล่ะลูก
อีกเพลงประมาณ200
200กว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนกับทุกวันนี้คือยอดวิวมัน ขึ้นยากมากใครที่ทำ YouTube จะรู้เลยครับช่วงนี้ ต่อให้ผู้ติดตามเยอะขนาดไหนไม่เกี่ยวเลยครับขึ้นยากมากจริงๆสำหรับวิว YouTube ถือว่าน้องพีมสุดยอดและในจุดนี้แล้วก็ เพลงซิงเกิลที่จะไปถ่ายวันอาทิตย์นี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับอีกไม่ช้าไม่นานได้ชมกันแน่นอนแล้วก็หลังจากถ่ายละครเสร็จเราก็จะไปถ่ายหาวิวสวยๆสำหรับถ่ายร้องนะฮะเดี๋ยวฝากติดตามว่าน้องพีมจะไปถ่ายที่ไหนแล้วก็ อีกหนึ่งงานวันที่3ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
วันที่ 3เราจะมีเซอร์ไพรส์เราไม่บอกก็ดีกว่า <laughs> เราไม่บอกเราจะ save ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปโป้งวันที่3วันที่2วันที่3นะได้ดูว่าน้อง Preme ไปทำอะไรนะ
ห่วยห่วยห่วย
น้อง Preme ต้องไปโรงพัก <laughs> น้อง Preme ไปทำอะไรที่โรงพักเดี๋ยวติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับน้อง Preme จะไปโรงพักวันที่2ที่3นะครับผมฝากติดตามด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณน้อง Preme.woraphon แล้วก็คุณแม่ ดารารุ่นใหญ่
ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
<laughs> ตัวใหญ่ <laughs> ก็เหนื่อยๆกันมาตั้งแต่บ่าย 3นะครับจนถึงตอนนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามพอแล้ววางได้แล้ว
โอ้
<laughs> ขอบคุณลุงเปียกแบกเป้นะครับ <laughs> เหรอเขาบอกว่าคนที่
สู้ๆค่ะ
สาวๆเขาเรียกว่าป๋าคือคนมีตังค์ แต่ไม่มีแรงนะ <laughs> คนเรียกลุงนี่คือไม่มีแรงแล้วก็ไม่มีตังค์ <laughs> โอ้
เอ้ยมีข้อดีบ้างเปล่าวะ
ย ไม่มีเลยนะ ก็วันนี้ผมแมนพรหมจันทร์แล้วก็น้อง Preme Preme.woraphon กับลุงเปียกแบกเป้แล้วก็คุณแม่ นะครับคุณแม่นะฮะก็ หมดเวลาหมดครับฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยครับผม
คุณแม่คุณแม่ธรรมดาคุณแม่คุณแม่
สำหรับเทปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง PO Music แล้วก็ช่อง
ทีมวรพรค่ะ
ทีม วรพรนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจด้วยนะฮะมีทั้งแฟนเพจทั้ง YouTube Facebook นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ